สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะขอพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในเรื่องของเนื้อหาของนิทานเวตาล แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอแนะนำตัวละครก่อนนะคะ ตัวแรกเลยก็คือ พระวิกรมาทิตย์ค่ะ เป็นพระมหากษัตริย์เนาะจากที่ครูเคยเล่านิทานเรื่องย่อให้ฟัง ต่อมาก็จะเป็นเจ้าเวตาล และตรงนี้จะเป็นตัวละครในนิทานที่เวตาลเล่าให้ฟังจ้า มาดูกันที่ฝั่งนี้ก่อนเลย ฝั่งนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยท้าวมหาพล พระมเหสี พระธิดา ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยสวยราวกับเป็นพี่และน้องกันเลยนะคะ และอีกเมืองนึงนะคะ นั่นก็คือ ท้าวจันทเสน กับพระราชบุตรค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะรู้กันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง เอาล่ะค่ะนักเรียน หยิบหนังสือวรรณคดีขึ้นมา และเปิดไปที่หน้า 106 วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เนื้อเรื่องกันนะคะ ไปกันเลย เอาล่ะค่ะ ทุกคนเปิดหน้า 106 แล้วใช่ไหมคะ มาดูเนื้อเรื่องกันเลย เรื่องนี้นะคะเป็นนิทานเรื่องที่ 10 แล้ว เรื่องสุดท้ายที่เวตาลเล่าให้พระวิกรมาทิตย์ฟัง มาดูกัน เวตาลกล่าวว่า ครั้งนี้ข้าพเจ้าให้เกิดกระเหม็นตาซ้าย หัวใจเต้นแรง และตาก็มืดมัวเป็นลางไม่ดีเสียแล้ว แต่ข้าพเจ้าก็จะเล่าเรื่องจริงถวายอีกเรื่องหนึ่ง และเพราะเหตุข้าพเจ้าเบื่อหน่ายการถูกแบกสะพายไปมาหลายเที่ยวแล้ว แม้พระองค์ไม่ทรงเบื่อเป็นผู้แบกก็จริง ข้าพเจ้าจะตั้งปัญหาที่ยากทูลถามสักที ถ้าทรงตอบได้ พระปัญญาก็มากยิ่งกว่าที่ข้าพเจ้าคิดว่าจะมีในพระราชาพระองค์ใด เอาละสิ เวตาลบอกว่า ตอนนี้เวตาลรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเกิดลางไม่ดีเสียแล้ว เพราะว่าเกิดตากระเมน กระเมน ก็คือเขม่นลูก หนังตากระตุก แล้วว่าเป็นลางไม่ดีแสดงให้เห็นถึงความเชื่อเรื่องลางสังหรณ์ จดตามลงไปในหนังสือด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะนักเรียน เวตาลก็บอกว่าเบื่อการถูกแบกสะพายไปมาหลายเที่ยวแล้ว นั่นแสดงให้เห็นว่าพระวิกรมาทิตย์เนี่ยอดใจไม่อยู่ที่จะตอบคำถามเวตาล หลายครั้งจนทำให้ต้อง บินกลับไปที่ต้นอโศก และพระวิกรมาทิตย์เนี่ยก็ต้องตามไปจับหลายเที่ยว เวตาลเองก็เบื่อเต็มทีแล้วก็เลยบอกว่าจะเล่าเรื่องและก็จะตั้งคำถามที่ยากมากๆ ซึ่งพระองค์เนี่ยตอบไม่ได้แน่ๆ ซึ่งถ้าพระองค์ตอบไม่ได้ พระองค์ก็จะต้องเอาตัวเราไปได้สักที เราเบื่อมากเลยที่จะต้องโดนแบกไปมาหลายรอบ และเวตาลนะคะก็ยังดูถูกพระวิกรมาทิตย์ด้วย พระปัญญาก็มากยิ่งกว่าที่ข้าพเจ้าคิดว่าจะมีในพระราชาพระองค์ใด ดูถูกว่าถ้าตอบได้เนี่ย ก็คงเก่งแหละ เพราะข้าพเจ้าคิดว่าคงไม่มีพระราชาคนไหนเนี่ยตอบได้ เอามาดูนิทานที่เวตาลเล่าให้ฟังกัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในโบราณกาลมีเมืองใหญ่เมืองหนึ่งชื่อว่ากรุงธัมปุระ ไม่ใช่กุ้งเทมปุระนะ กรุงธัมปุระ พระราชาทรงนามว่าท้าวมหาพล ท้าวมหาพลเนี่ยมีมเหสี และก็มีพระราชธิดา ซึ่งโตเป็นสาวแล้วก็สวยมากๆด้วย และถ้าจะเปรียบกับพระราชบุตรี เปรียบพระมเหสีกับพระราชบุตรีนะ ก็คล้ายพี่กับน้องยิ่งกว่าแม่กับลูก ตรงนี้ ถ้าจะเปรียบพระราชบุตรี ก็คล้ายพี่กับน้องยิ่งกว่าแม่กับลูก เป็นการใช้อุปมา keyword คือคำว่าคล้าย เปรียบแม่กับลูก ว่าคล้ายพี่กับน้อง นั่นแสดงว่าทั้งสองสาวยังสวยอยู่นั่นเอง มาดูเขาเล่าต่อ ที่เป็นเช่นนี้ไม่ใช่เพราะพระราชธิดามีอาการแก่เกินอายุ ที่จริงเป็นด้วยพระราชมารดาเป็นสาวไม่รู้จักแก่ และความสาวของพระนางเป็นเครื่องประหลาดของคนทั้งหลาย เวตาลเฉลยแล้ว ลูกเนี่ยไม่ได้หน้าแก่ แต่ว่าแม่หน้าเด็ก ไม่รู้จักแก่นั่นเอง เลยทำให้ทั้งสองเนี่ยเหมือนพี่กับน้องมากกว่าที่จะเหมือนแม่กับลูก ต่อมาลูก ท้าวมหาพลจะสิ้นบุญนั้นเมื่อท้าวมหาพลจะสิ้นบุญนั้น ดอกจันไว้หน่อยบทนี้นะคะ เป็นบทเด่น เด่นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เมื่อท้าวมหาพลจะสิ้นบุญนั้น เกิดศึกขึ้นที่กรุงธัมปุระ ข้าศึกมีกำลังมาก และชำนาญการศึก ใช้ทั้งทองคำ และเหล็กเป็นอาวุธ งงใช้ทั้งทองคำและเหล็กเป็นอาวุธหมายความว่าไง อาวุธทำด้วยทองคำเหรอ เอ๊ะหรืออาวุธทำด้วยเหล็กเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง คืออย่างนี้ ใช้ทองคำในที่นี้หมายถึงใช้เงิน ใช้ของมีค่า ซื้อใจนายทหาร ทหารซื้อได้ด้วยเงิน และไพร่พลของพระราชา ก็ซื้อได้ด้วยเงิน ซึ่งคนที่ซื้อได้ด้วยเงินเนี่ย ก็เอาใจออกห่าง เอาใจออกห่างก็คือ ยังไง ตีเหมือนแบบตีตัวออกห่างอะไม่สนใจ ไม่ช่วยเหลือ ไม่เหมือนเดิม ทำตัวไม่เหมือนเดิม ก็คือไม่ร่วมมือร่วมใจกันที่จะทำสงครามกับข้าศึกแล้ว เอาใจออกห่างแล้ว เพราะฉันได้เงินนี่ ฉันมีประโยชน์นี่ ได้ประโยชน์ ฉันไม่จำเป็นต้องเข้าข้างกษัตริย์อีกแล้ว ทีนี้มันก็จะมีทหารอีกพวกหนึ่งที่จงรักภักดีลูก ก็คือใช้เงินซื้อไม่ได้ ดังนั้นข้าศึกก็เลยบอกว่าให้ใช้เหล็กเป็นอาวุธ ใช้ทองคำกับเหล็กเห็นไหม ใช้ทองคำคือติดสินบนนั่นเองใช้ทองคำคือติดสินบน ส่วนใครที่ติดสินบนไม่ได้เนี่ย ก็ฆ่ามันทิ้งซะ นี่ไง ฆ่าคนที่ซื้อน้ำใจไม่ได้ เท่านี้แหละ เมืองทัมปุระของท้าวมหาพลเนี่ย ก็ต้องพังย่อยยับไป จนในที่สุดลี้พลของท้าวมหาพลหลอล่อยย่อยยับ นี่ไง ไม่เหลืออะไรเลย ท้าวมหาพลเนี่ยเห็นว่าจะต้องรักษาชีวิตไม่ได้ด้วยวิธีรบ ก็คิดจะรักษาชีวิตด้วยวิธีหนี ในเมื่อสู้รบไม่ได้ ก็จะต้องหนีนั่นเอง จึงพาพระมเหสีและพระราชธิดาออกจากกรุงไปในเวลาเที่ยงคืน จำเพาะสามพระองค์ ก็เลยหนีกันไปสามคนพ่อแม่ลูก แต่ ท้าวมหาพลเนี่ย ยังไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นัก เพราะอะไรรู้ไหมลูก เพราะว่าแต่งตัวเนี่ยเหมือนกับกษัตริย์เหมือนเดิม แล้วมันจะทำให้เกิดเหตุอะไร แต่งตัวโอ้โหใส่ทองใส่เพชรนิลจินดาเต็มเลยอะ ใครเห็นก็ต้องเป็นไง อยากได้ เดี๋ยวดูนะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ยังไงต่อ วันรุ่งขึ้นลูก พระราชาทรงนำนางทั้งสองเดินไปจนเวลาสาย ถึง2 ทุ่มเห็นหมู่บ้านหมู่หนึ่งแต่ไกล ไม่ทรงทราบว่าเป็นหมู่บ้านโจร แต่ทรงสงสัยไม่วางพระหฤทัย จึงตรัสให้พระมเหสี และพระราชธิดา หยุดนั่งกำบังอยู่ในแนวไม้ พระองค์ทรงถืออาวุธเดินตรงเข้าสู่หมู่บ้าน เพื่อจะหาอาหารเสวยแลสู่นางทั้งสององค์ นี่ไง มองโลกในแง่ดี คิดว่าเป็นหมู่บ้านคนธรรมดา จะเข้าไปขออาหาร หารู้ไม่ว่า มันคือหมู่บ้านโจร โจรป่า ฝ่ายพวกพิน อ่านว่าพินนะ แปลว่าชาวป่าลูก ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้น ประพฤติตัวเป็นโจรอยู่โดยปกติ ครั้นเห็นชายคนเดียวแต่งตัวด้วยของมีค่า เป็นไงบอกแล้วใช่ไหม ไปไหนเนี่ยอย่าใส่ของมีค่าไป มันจะอันตรายกับตัวเอง เห็นข่าวในปัจจุบันไหม โดนกระชากสร้อยทอง โดนถีบเอารถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ดูต่อ ก็คุมกันออกมาจะเข้าชิงทรัพย์ในพระองค์ พระราชาท้าวมหาพลทรงเห็นดังนั้นก็ทรงพระแสงธนูยิงพวกโจรล้มตายลงเป็นอันมาก ฝ่ายนายโจรได้ทราบว่าผู้มีทรัพย์มาฆ่าฟันพวกตนลงเป็นอันมากดังนั้น ก็กระทำสัญญาเรียกพลโจรออกมาทั้งหมด แล้วเข้าล้อมรบพระราชา ท้าวมหาพลองค์เดียวเหลือกำลังจะต่อสู้ป้องกันอาวุธพวกโจรได้ ในที่สุดก็สิ้นพระชนม์ลง พวกพินก็ช่วยกันเข้าปลดเปลื้องเอาของมีค่าออกจากพระองค์ แล้วก็พากันคืนเข้าสู่บ้านแห่งตน เห็นไหม เห็นอะไรไหม ได้ข้อคิดอะไรจากตรงนี้ลูก หนูได้ข้อคิดอะไรจากตรงนี้ ก็คือไปไหนมาไหนเนี่ยอย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน แล้วก็อย่าแต่งตัว เอาเครื่องประดับ พกของมีค่า ไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ยอย่าพกของมีค่า และที่สำคัญไม่ควรไปไหนมาไหนคนเดียว เพราะอันตรายเกิดขึ้นได้รอบตัวเรานะคะ เอาละวันนี้พอแค่นี้ก่อน แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไปคาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย